ลำปางหนาวมาก แต่ตอนนี้ก็อุ่นใจมากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าลำปางนั้นเป็นจังหวัดแรกๆที่มีนโยบายรับคนติดโควิดกลับบ้านกลับลำปาง หลังก่อนหน้านี้ลำปางเขาเปิดศูนย์ประสานงานค่ะ รับคนลำปางกลับบ้าน ก็มีคนยืนยันนะคะ ที่อยากจะกลับไปรักษาตัวที่ลำปางจำนวนไม่น้อยค่ะ คนแรกหรือว่ารายแรกที่ยืนยันเข้าไปทีมข่าวได้รับข้อมูลว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะคะเธอคนนี้บอกว่าทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ แล้วต่อมาเธอบอกรู้สึกป่วยอะค่ะคุณผู้ชมมีไข้เริ่มหายใจเหนื่อยหอบตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ไปตรวจ ปรากฏว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนั้นเธอบอกกังวลมากเลยค่ะ เพราะว่าเตียงในกรุงเทพปริมณฑลมันเต็มนะคะ ก็เลยตั้งใจขอกลับบ้านเกิดที่ลำปางเพื่อจะกลับไปรักษาตัว เธอบอกว่าวิธีนี้อุ่นใจและปลอดภัยมากกว่าสำหรับเธอค่ะ
กว่าเขาหับโครงการกับหน้าหน้ากันบอกเจ้า เจ้าก็เลยโทรไป เขาก็หับหับอยู่เขาก็รอรอผลตุผลตรวจ ถ่ายไปให้เขา แล้วเขาก็จะพิจารณาก็ดีใจเจ้า ว่าจะได้กลับมาบ้าน มาอยู่บ้านมารักษาที่บ้านถ้าไม่ได้มาอยู่ที่บ้านก็จะเป็นที่ได้กับบ่ฮู้นะ เจ้าก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลแต่คนที่ช่วยเจ้า
ชาวลำปางที่ต้องการกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนาแบบนี้นะคะ จะต้องมีผลยืนยันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในมือก่อนนะคะ จากนั้นก็โทรศัพท์ไปแจ้งยังศูนย์รับเรื่องราวของจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่พอเขารับสายเขาจะแนะนำวิธีการในการดูแลตัวเอง ระหว่างการเดินทางไปที่ลำปางเรียกง่ายๆ แนะนำวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างถูกวิธีก่อนที่จะออกเดินทางตามกำหนดนัดหมายค่ะ
เขาส่งเอกสารยืนยันผลของ การติดเชื้อเนาะผมส่งให้คณะกรรมการเพื่อพิจารณาในการประสานกับโรงพยาบาลปลายทางนะคะหลังจากเช็คข้อมูลเสร็จว่าเราจะ สามารถส่งคนไข้ไปรับการรักษาได้ที่ไหนแล้วโรงพยาบาลปลายทางซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่คนไข้จะเข้าไปอยู่จะติดต่อประสานไปตามเบอร์โทรที่คนไข้ให้เราไว้แล้วเขาจะนัดแนะกันและระหว่างก่อนก่อนที่เขาจะไปตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้ให้คำแนะนำเรื่องการเดินทางที่ปลอดภัย